ถึงถึงเจอถึงถึงเจอถึงถึงถึงเจอถึงถึงเจอถึงถึงถึงเจอถึงถึง
จะจึงจึงจึงจะจึงจึงเอ้า
จะเอ๋
อันนั้นนั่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 นโอ้ย ใจกับพี่จ๋า
จะเอ๋ จะเอ๋
จะคุยจะคุย
เอ๋
นั่นนั่นนั่น
เอ๋
ยังไงยังไงยังไง
จะเอ๋
ยังไงยังไงยังไง
เอ๋
ทำไมเรา
โอ้โห
ทำไมเรา เออดูชิดูชิ
จะเอ๋ จะเอ๋ นี่อ่ะอ่ะ เอาไหมเอาไหมกินไหม มันโดนน้ำลายพูไปแล้วครึ่งหนึ่งแม่
เออ
จะเอ๋
จึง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 
พูชอบเย็น
เฮ้ยความเหนียวมันหมด เอาพอก่อนพอก่อนปิดไว้ก่อน เอาปิดไว้ก่อนมันไม่ขำแล้วอ่ะ
อะตุได้ ผู้ตดถ่ายตอนผู้ตดไปเลย
ใครตดวะ เอา เอาปิดเลยเอาปิดเลยเอา
อะปูบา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  อะปูบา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  ปูบา ปูบาปูบาปูบา
ถ้าข่มตานอนสักดีกว่านะเราจะได้เริ่มงานกันตั้งแต่เช้าพรุ่งนี้
ปูบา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  อะปูบาปูบา แม่พัดให้ปูดิ
แม่บอกให้หนูปิดได้แล้ว
อู้พูอย่างใหญ่อะปูอะ
ปิดได้แล้วเร็วน้องหุ่นไม่ดีเลยเลย